ไม่ง่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าพวกเราสองคนอยากจะมาปรึกษากันค่ะพอดีมีแผนว่าจะทำธุรกิจร่วมกันค่ะเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนสามัญว่ามันมี อะไรบ้างคะ ข้อมูลอยากทราบเพิ่มเติมค่ะพี่โอ
อ๋อได้สิห้างหุ้นส่วนสามัญก็คือการทำธุรกิจจัดตั้งโดยบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันผลกำไรหรือผลขาดทุนในการดำเนินงานจะต้องมาแบ่งปันกันระหว่างเจ้าของกิจการซึ่งเรียกว่าผู้เป็นหุ้นส่วน ส่วนกฎหมายไม่บังคับว่าจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ได้ถ้าไม่จดทะเบียนเรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญถ้าจดทะเบียนเรียกว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ค่ะลักษณะของห้างหุ้นส่วนสามัญนะก็คือผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนจะต้องรับผิดชอบโดยไม่จำกัดคุณสมบัติของผู้เป็นหุ้นส่วนเป็นสาระสำคัญ
แล้วสิ่งที่ต้องนำมาลงทุนมีอะไรบ้างคะพี่โอ
อ๋อสำหรับหลักเกณฑ์ในการจัดตั้งนะก็คือหนึ่งเป็นสัญญาระหว่างบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป สองตกลงเพื่อทำกิจการร่วมกันสามต้องมี สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาลงทุนก็คือ หนึ่งเงินที่ดินหรือเครื่องจักรรถยนต์อาคารสำนักงานสองแรงงานแรงงานอาจจะเป็นแรงกายหรือ แรงใช้สมอง สี่มีวัตถุประสงค์เพื่อนำกำไรจากกิจกรรมมาแบ่งปันกัน ห้าไม่มีกฎหมายบังคับแบบแห่งสัญญาหกไม่เป็นนิติบุคคลส่วนห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนที่ทำการจดทะเบียนต่อนายทะเบียนแล้วห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลและห้างหุ้นส่วนจำกัดมีลักษณะที่แตกต่างจากสัญญาทั่วไปอยู่3ประการก็คือ1สัญญาที่คู่สัญญาตกลงนำทุนมาลงหุ้นร่วมกัน 2สัญญาที่คู่สัญญา จะกระทำกิจกรรมร่วมกัน 3. สัญญาที่คู่สัญญาประสงค์จะแบ่งกำไร อันได้จากกิจการที่กระทำหากขาดทุนก็ขาดทุนร่วมกัน จ้ะ
แล้วเราจะเอายังไงจะจดทะเบียนไหม
อ๋อ อืมไม่จดก็ได้
ไม่จดก็ได้งั้นก็ขอบคุณพี่โอนะคะสำหรับคำแนะนำวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ